พาคุณผู้ชมไปติดตามผลกระทบซึ่งเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ อย่างที่รัสเซียในบางภูมิภาคค่ะ ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วอุณหภูมิติดลบถึงลบหกสิบองศาด้วยกันค่ะ มีภารกิจที่เขาบอกว่าเป็นภารกิจที่ยากที่สุดในโลกหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือการลำเลียงถังออกซิเจนเหลวทางการแพทย์ไปยังพื้นที่ห่างไกล แต่ต้องลำเลียงผ่านแม่น้ำและทะเลสาบที่กลายสภาพเป็นน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ และนี่คือภาพของภารกิจเรือขนส่งถังออกซิเจนเหลวทางการแพทย์ของประเทศรัสเซียที่ต้องปฏิบัติการฝ่าสภาพอากาศที่หนาวสุดขั้วอุณหภูมิติดลบมากกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส เพื่อนำเอาถังออกซิเจนเหลวกว่า สองร้อยสี่สิบ ตัน ไปส่งสำรองในโรงพยาบาลภูมิภาคตะวันออกไกลยาคูส ฮาบารอฟ เนนกรี และองค์กร ออกซิเจน ยาคูเดีย เป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ เนื่องจากว่าต้องผ่านทะเลที่กลายสภาพเป็นน้ำแข็ง ทำให้ภารกิจนี้ต้องใช้เรือทั้งสิ้น สาม ลำค่ะ ก็คือเรือตัดน้ำแข็ง หนึ่ง ลำ เรือลากจูง หนึ่ง ลำ และเรือขนส่งออกซิเจนอีก หนึ่ง ลำ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และเสร็จสิ้นในวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่นำมาเปิดเผยให้เห็นถึงความยากลำบากของภารกิจที่ยากที่สุดในโลกค่ะ ส่วนความคืบหน้าเหตุพายุทอร์นาโดถล่มสหรัฐอเมริกา ซึ่งพบว่ารัฐเคนทักกี้ได้รับความเสียหายมากที่สุด ผ่านมา ห้า วัน ย่านธุรกิจในเคนทักกี้ตอนนี้มีบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็อาคารได้รับความเสียหายมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน หลัง และยังคงขาดแคลนพลังงานสำคัญค่ะ ผู้คนอีกจำนวนมากนะคะ รวมทั้งที่อาร์คันซอและเทนเนสซีต้องไปพักอาศัยอยู่ในสถานพักพิงของกาชาดนอกจากนี้ยังมีอีกหลายร้อยคนต้องพักตามเต็นท์ชั่วคราวในสวนสาธารณะของรัฐนั้นๆ ขณะเดียวกันค่ะมีการเปิดเผยจากเรนาเกราเปเรส ซึ่งเป็นหญิงใจดีผู้ให้ที่พักกับ ห้า ครอบครัว รวม ยี่สิบหก ชีวิตที่บ้านของเธอ หลังจากที่เธอรอดชีวิตจากพายุทอร์นาโดที่พัดถล่มที่เมืองเมฟิลด์ในรัฐเคนทักกี้ ซึ่งบ้านของเธอไม่ได้รับความเสียหายแล้วก็ครอบครัวของเธอทุกคนปลอดภัย ในขณะที่สามีของเธอและคนอื่นๆในบ้านออกไปช่วยกันทำความสะอาดเก็บกวาดซากปรักหักพังต่างๆของเมืองในช่วงตอนกลางวันค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะคะ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ลูก ซึ่งสหรัฐมักเกิดทอร์นาโดมากกว่าภูมิภาคอื่นๆในโลกถึง สี่ เท่า โดยประเทศต่างๆในโลกจะเกิดได้เพียงประมาณ สองร้อย ถึง สามร้อย ครั้งต่อปีเท่านั้น แต่หากเทียบกับสหรัฐจะเกิดพายุทอร์นาโดเฉลี่ยถึงปีละ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งค่ะ ส่วนที่บราซิลรัฐบาลได้ประกาศภาวะฉุกเฉินน้ำท่วม ในสองรัฐรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า เมือง หลังจากที่เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายทศวรรษของบราซิล มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งสิ้น สิบสอง คนบาดเจ็บ อีกกว่า สองร้อยหกสิบเจ็ด คนสูญหายอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ค่ะยังมีประชาชนต้องไร้ที่อยู่อาศัยอีกกว่า สองหมื่น คน เจ้าหน้าที่มีการประกาศเตือนนะคะว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังเข้าไม่ถึงพื้นที่น้ำท่วมอีกหลายจุดด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ